สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยประจำวันที่สองเมษายนหกห้านะคะ ฮานอยมีทั้งสี่ฮานอยเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เราจะทำเลขตัวเดียวมาวิ่งทั้งสี่นอยมันก็ไม่ได้หรอกเนาะเพราะตัวเลขมันออกมาไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนลุ้น ลุ้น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 เข้าใจนะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสองกับห้าตัวกันตัวรองก็คือหกกับหนึ่งนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก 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 แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สอง มันมีเก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เราเน้นห้านะคะห้ากับหนึ่งเนาะ สอง ห้า หนึ่งเด้อเราเน้น ต่อไปเป็นพิเศษ ตัวเด่นหกกับเก้าตัวกันตัวรองก็เจ็ดกับศูนย์เราเน้นหก หกกับเจ็ดเด้อ ที่จริงมันก็หกเก้าเจ็ดแหละเนาะหกศูนย์หกสี่หกหกหกแปด เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด สามตัวก็เก้าเจ็ดหนึ่งหกศูนย์แปด สี่หกแปดแปดศูนย์แปด ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อ ทั้งเฉพาะกิจและก็พิเศษเนาะ ต่อไปเป็นปกติปกติของเราก็ไม่หลุดเด้อเข้าบนเข้าล่างอยู่ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับเก้าตัวกันตัวรองก็คือแปดกับสองนะคะหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหก สองศูนย์สองสามสองสี่สองหกสองแปด ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้าก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเด้อปกติเนี่ย เพราะมันชอบเข้าสามตัวตรงๆสองตัวบนล่างเด้อเมื่อวานก็เข้าเข้าบนเข้าล่างเด้อ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสามกับหกตัวกันตัวรองก็ศูนย์กับหนึ่งนะแต่เราเน้นหกศูนย์หนึ่งเด้อ สามกับสามศูนย์สามหนึ่งสามสามสามห้าสามหกสามเก้า หกก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกเก้าแล้วก็มีหกสี่ ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามตัวก็เจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งสามสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเฮงเฮงรวยๆปังๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อ